สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้ ผมก็จะมาพูดคุยถึงเหตุผล ในการ เลิกเลี้ยงหมูของหลายๆท่านนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไร ปัจจัยไหนบ้าง ที่พอจะเป็นเหตุผล ในการเลิกเลี้ยงเลิกอาชีพนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อเป็นการ พูดคุยกันและก็เป็นแนวคิดแนวทางในการที่จะตัดสินใจเข้ามาสู่อาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ ซึ่งก็ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าเป็นเหตุผลส่วนตัว ที่ รวบรวม มาจากหลายๆท่านที่เลิกเลี้ยง แล้วก็ได้คุยกัน ครับก็เป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับ การเลี้ยงหมูก็เป็นการลงทุนชนิดหนึ่ง ที่จะต้องมีความมุ่งมั่น แล้วก็มุมานะซึ่งจะประกอบไปด้วยหลายๆเหตุผลหลายๆปัจจัย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการลงทุนจะต้องมีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นด้านงานการลงทุนด้านเงินทุน แต่เหตุหลักประการใหญ่ที่ผมสอบถามมา ก็จะเกี่ยวเนื่องกับราคาหมูซึ่งณปัจจุบันนี้ ตามแนวความคิดของผม ราคาหมูก็ยังเป็นการที่ทรงตัวและก็พอไปได้ ไม่ถูก ไม่แพง ช่วงที่มันถูก ต่ำกว่านี้ก็ยังมีครับแต่ช่วงที่มันแพงที่ผ่านมาก็เพราะว่ามันเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการ ระบาดของโรคในเมื่อปี2ปีย้อนหลังที่มา ผ่านมาก็ทำให้ราคาหมู มันพุ่งกระฉูด แล้วก็มือใหม่ๆก็หันกลับเข้ามาเลี้ยง ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ที่พอราคาลดในปัจจุบันนี้ ก็เกิดการท้อใจสำหรับคนที่เลี้ยงใหม่ๆมือใหม่ๆยังไม่มีความชำนาญ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องราคา ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่พอฟังขึ้น นะครับ แต่ก็ไม่ใช่เหตุผลหลัก เหตุผลที่สอง สาเหตุที่2ที่จะทำให้คนเลิกเลี้ยงหมู นอกจากด้านราคาแล้ว ก็ด้านต้นทุน ต้นทุนในที่นี้ก็คือต้นทุนในการที่จะเอามาขุนหมูนี่แหละครับ เป็นต้นทุนด้านอาหาร ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าทุกวันนี้ราคาหมูอยู่ในขณะนี้ก็ 80 บาท นะครับ แต่ราคาขายจริงก็จะมีตั้งแต่ 60 บาทขึ้นไป ถึง 70 บาทกว่าๆซึ่ง พื้นที่ของผมก็จะขายได้แค่ 70 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึงกับ 80 บาท ในราคาปัจจุบันนะครับ แต่ ราคาต้นทุนด้านอาหาร กลับ แพงขึ้น ถ้าจะหาวิธีลดต้นทุน มันก็ยังไม่พอเพียง มันก็จะเป็นปัญหาในด้าน การขุนหมู ใช้อาหารลดต้นทุน มันก็ทำให้หมูโตช้า นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้หลายๆท่านหลายๆคน เลิกเลี้ยง ถอดใจ ซึ่งการถอดใจนั้นก็เป็นการที่ทำให้ ขาดทุนไปแล้วล่ะครับ เพราะว่าเราลงทุน มาเยอะแล้ว แต่ก็ไม่รวมถึงคนที่เลี้ยงมานานๆนะครับ ถ้าใครที่เลี้ยงมานานๆ ราคาแค่นี้ ราคาประมาณนี้อยู่ได้ครับ เพราะว่ารู้จักวิธี ส่วนเหตุผลที่3ซึ่งผมมองว่าเป็นเหตุผลปัจจัยหลักเลย โดยเฉพาะรายย่อย เลี้ยงแล้วหาที่ขายไม่ได้ครับ ถูกกดราคา นี่แหละคือปัจจัยที่หลักๆเลย ถูกกดราคา โดยเฉพาะรายย่อย เลี้ยงตามบ้าน ไม่ชัดเจน ไม่รู้จักตลาด หาแหล่งขายไม่ได้ ส่วนมากก็จะขายให้ พ่อค้าคนกลาง ซึ่งก็จะกดราคา จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ ทำให้หลายๆคนหลายๆท่านนั้นเกิดการท้อแท้ เกิดการท้อใจ อุตส่าห์ตั้งใจ อุตส่าห์ทนุถนอมเลี้ยงหมู พอจะขายจริงๆพ่อค้าคนกลางมา ก็มากดราคา นี่ ปัจจัยนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยหลักนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็อยากจะให้แนวคิดข้อคิดอยู่ว่าถ้าเราท้อใจ เราไม่พยายามที่จะไปหาตลาด เราเลิกเลี้ยงซะ ขาดทุนแน่นอนครับ อยู่ไม่ได้แน่นอน แต่ถ้าเรามีใจฮึดสู้ท้อได้ แต่ไม่ท้อยก็คือหาตลาด หาเขียงเพิ่ม ก็จะเป็นแนวทางที่ทำให้เราอยู่ได้ อีกส่วนหนึ่ง ที่ผมเคยไปสอบถาม จากหลายๆคนหลายๆท่านที่ เลี้ยงหมู ว่าทำไมถึงเลิก ก็เกิดมาจาก กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รับจ้างเลี้ยง รับจ้างเลี้ยงในที่นี้ก็คือทุนตัวเองก็ไม่มี ตลาดก็ไม่รู้หวังอย่างเดียวก็คือให้เถ้าแก่มาจับ ซึ่งเป็นอะไรที่ น่าขมขื่นน่าสะท้อนนะครับ น่าสะท้อนใจมาก เป็นที่ทราบกันอยู่ว่า ลงทุนก็แค่ทำโรงเรือน ไปติดต่อเถ้าแก่ซึ่งก็มีนายหน้าหลายๆเจ้า มาติดต่อ เอาลูกหมูมาลงให้ เอาหัวอาหารมาให้ แล้วก็หาตลาดให้ ซึ่งบางครั้งถ้าถูกคนที่มีความซื่อสัตย์ มีคนที่เก่งในด้านตลาดเจ้านั้นเก่งในด้านตลาดเขาก็มาจับให้ครับ แต่ส่วนมากที่เลิกก็คือถูกตัดหางปล่อยวัด ตามภาษาชาวบ้าน คือ เลี้ยงแล้ว ไม่มาจับ ก็ปล่อยทิ้งให้เกษตรกร หาตลาดเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจ ลงทุนลงแรงไปแล้ว หาคนจับให้ไม่ได้ กว่าจะมาจับก็ผลัดวันประกันพรุ่ง ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพอจับไปจริงๆก็เกิดสภาวะขาดทุนทั้งแรงงาน ทั้งด้าน แรงใจจึงเป็นเหตุผลหลักอีกเหตุผลหนึ่ง ในการเลิกเลี้ยงหมู นี่ก็เป็นเพียงเหตุผลย่อยๆสาเหตุย่อยๆนะครับในการเลิกเลี้ยง ซึ่งผมก็อยากจะมาเล่า อยากจะมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับทราบแล้วก็เพื่อเป็นการประกอบ ในการตัดสินใจที่จะเลี้ยง ถ้าจะให้ดี ในแนวคิดของผม เราเริ่มต้นเลี้ยงเองดีกว่าครับเลี้ยงเองหาตลาดเอง ตลาดละน้อยแล้วเลี้ยงน้อย กว้างขวางขึ้นแล้วก็เลี้ยงเยอะขึ้นอย่าไปเป็นลูกมือให้ใคร แค่นั้นแหละครับอยู่ได้สำหรับการเลี้ยงหมู ครับก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับฟังรับชมในคลิปนี้ ก็เป็นสติเตือนใจกันครับสำหรับคนเลี้ยงหมูอย่าเพิ่งท้อนะครับสู้ๆ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องที่จะมาเล่ามาพูดมาคุยตามภาษาคนเลี้ยงหมู แต่เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปอื่นๆสาระน่ารู้อื่นๆก็ค่อยติดตามในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ